ดูจริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำปี2568นะครับหลายท่านก็กังวลกันมากเนื่องจากอาจจะไปฟังมาเยอะแล้วว่าปี2568เนี่ยโอ้โหมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเยอะมากเลยนะครับเนื่องจากว่าในปี2568เนี่ยจะมีดาวใหญ่3ดวงเลยนะสดวงที่จะย้ายพร้อมกันเลยเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยดาวใหญ่เนี่ยมันจะย้ายไม่พร้อมกันแต่ปี2568เนี่ย เป็นเดือนเดียวกันด้วยเดือนพฤษภาคมนะมีดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหูสามดวงนี้นะซึ่งแต่ละดวงเนี่ยเขาโคโจรไม่เท่ากันเลยนะดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายราศีทุกๆหนึ่งปีดาวเสาร์ย้ายราศีทุกสองปีครึง่งดาวราหูย้ายราศีทุกๆปีครึง่งฉะนั้นปีสอง8เนี่ยเป็นปีที่พิเศษมาก,มากนะครับเพราะว่าทั้งสามดวงมาย้ายราศีพร้อมกันในเดือนพฤษภาคมเลย นะซึ่ง3ดวงนี้ในหลักโหราศาสตร์จะเรียกว่าเป็นดาวตรีเทพเลยนะครับแต่ตรงนี้นะครับสิ่งที่อาจารย์กำลังพูดอยู่เป็นดาวจรน,นะคาว่าดาวจรคือดาวที่เคลื่อนที่จริงๆอยู่บนท้องฟ้ายังไม่ใช่ดาวในชะตากําเนิดของแต่ละคนนะต้องไปดูว่าดาวในชะตากเกิดเนี่ยเรือนที่ดาวใหญ่3ดวงเขาย้ายเข้าไปเนี่ยมันมีดาวอะไรอยู่บ้างแล้วไปส่งผลดีส่งผลร้ายขนาดไหนอันนี้พูดเฉพาะดาวดวงเดียวที่ย้ายเข้าไป ยังไม่รู้ว่าดาวในชะตากําเนิดของแต่ละคนเป็นยังไงนะสิ่งที่พยากรณ์ให้เนี่ยจะเป็นดาวจรน,นะที่ย้ายเข้าไปดวงเดียวนะครับบางคนฟังแล้วอาจจะตกใจอันนี้ต้องไปดูดวงส่วนตัวนะเพราะว่ายังไม่ใช่ดาวในชะตากําเนะครับโดยดาวที่ย้ายดวงแรกก็คือดาวราหูย้ายวันที่5พฤษภาคมนะครับดวงที่2ก็คือดาวพฤหัสย้ายวันที่13พฤษภาคมและดวงที่3นะครับดาวเสาร์ย้าย19พฤษภาคมนะซึ่งย้ายใกล้ๆกันหมดเลยนะ ดาวสามดวงนี้แล้วมีผลมากเพราะอะไรดาวราวหูนี่ก็เรียกว่าเป็นเทพแห่งการพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดีหรือจากดีกลายเป็นร้ายเลยก็ได้ดาวราวหูจะส่งกําลังกันแบบชนิดที่ว่าพลิกชีวิตนะครับส่วนดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประธานแห่งความสุขความเจริญเป็นความสิริมงคลเลยและดาวเสาร์ก็เป็นประธานแห่งบาปเคราะห์นะความทุกข์ยากความทุกข์ระทมต,ต่างๆเนี่ยเห็นไหมฉะนั้นดาวสามดวงนี้พอย้ายเนี่ยมันจะส่งผลทุกลัคนาเลยนะทุกลัคนาเลยนะครับ แบบชนิดที่ว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตนะและเพื่อความเป็นสิมงคลตลอดปี2 5 6 8นะครับอาจารย์แจกหนังสือสวดมนต์นะเล่มนี้เป็นสวดสืบชะตาใหญ่เป็นบทสวดมนต์ที่เทวดาในแสงโปรดจักรากาวาลชอบกันมากนะแล้วก็มีรูปภาพพระบรมกรหลงกูโลกุรดรแจกไปด้วยนะครับฉะนั้นใครที่มีความทุกข์ใจมีโรคภยัยไข้เจ็บมีโรคร้ายนะให้สวดเจริญพุทธมนต์เล่มนี้นะครับอาจารย์แจกฟรีใครสนใจก็ติดต่อขอรับได้นะอาจารย์ก็ขอใช้โอกาสตรงนี้นะครับ อวยพรปีใหม่2568ที่กำลังจะมาถึงนะขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปอยู่นะครับมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งการงานการเงินโชคลาภพุทงัพย์ต่างๆขอให้สำเร็จสมปรารถนากันทุกท่านนะครับลัคนาธนูปี2568นะครับชาวลัคนาธนูนนเนี่ยนะปี2568เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งในรอบ12ปีของชาวลัคนาธนูเลยนะครับ เนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยประทานความสุขความเจริญโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิปัตตนิหมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาเล็งดวงชะตาด้วยนะดาวเสาร์โคจรเข้าสู่เรือนพันธุนะพันธุก็หมายถึงทรัพย์สินหมายถึงบ้านหมายถึงรถนะแล้วราหูโคจรเข้าสู่เรือนสัจยะนะทั้งหมดทั้งมวลนี้พอดาวเคลียบปรับเปลี่ยนกันไปเนี่ยจะส่งผล ให้ได้เกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่านารอนัอุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์คือการตัวคูณเลยจะส่งผลดีโดดเด่นในเรื่องความสําเร็จทางการเงินนะและสิ่งที่จันพูดอยู่นี้เรียกว่าลัคนานะครับไม่ได้พูดว่าราศีนะเพราะคําว่าราศีเนี่ยมันใช้แค่วันที่เกิดกับเดือนเกิดเพียงเท่านั้นมันจะไม่มีความแม่นยํานะครับคือลัคนาเนี่ยมันต้องใช้5เรื่องเลย วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดผูกออกมาเป็นลัคนามันถึงจะแม่นยำนะเพราะใครมาดูคลิปนี้ถ้าคิดว่าเฮ้ยเราราศีแล้วมาฟังของลัคนามันจะไม่ตรงกันนะเช่นอาจารย์เนี่ยเกิดสันสุเดพฤษภาเป็นราศีพฤกษภแต่เวลาอาจารย์ผูกลัคนาแล้วอาจารย์ต้องดูที่ลัคนากันนะมันคนละเรื่องกันเลยนะฉะนั้นถ้าไปดูที่พฤกษภ มันจะแม่นยําแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะนิดเดียวอ่ะไม่ค่อยแม่นยําเพราะมันใช้แค่วันที่กับเดือนแต่ถ้าใช้ลัคนาเนี่ยนะมันจะแม่นยำเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะตัวอาจารย์เองต้องดูที่ลัคนากันนะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาดูไม่รู้ลัคนาตัวเองพิมพ์ใต้คลิปไว้พิมพ์ให้ละเอียดด้วยนะวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาตอบให้นะชาวลัคนาธนูนะจะมีความสําเร็จทางการเงิน ได้ลาบก้อนโตบางคนนะเล่นหุ้นเล่นหวยพวกนี้นะจะมีโอกาสสําเร็จทางการเงินนะได้เป็นกอบเป็นกรรมเลยทีเดียวนะบางคนได้ซื้อทรัพย์สินใหม่ได้บ้านได้รถนะมีคนเข้ามาหามากมายมีคอนเนคชั่นเกิดสังคมใหม่ๆเกิดบริวารแวดล้อมมากมายนะตรงนี้ชาวลัคขณาธนูนะมีความสําเร็จดีมากนะแต่แต่นิดหนึ่ง ช่วงปลายปีตุลาพิการธันวาระวังโดนหลอกนะพอเราดีแล้วเราใจใหญ่เราสบายใจนะระวังนะความมัวเมาทั้งหลายนะไอ้ภาพลวงตาที่เราเห็นเนี่ยมันจะทำให้เราประมาทนะทำอะไรต้องรอบคอบมันอาจจะถูกหลอกให้ลงทุนหลอกให้ซื้ออะไรนะเกิดความเสียหายอะไรอย่างนี้นะ ฉะนั้นในช่วงตุลาถึงธันวาชาวลักนาตนูต้องระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วมันจะอยู่รอดปลอดภัยได้นะถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลลขิดเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกชโลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้างขาย,ยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ข้าขายไม่ดีฝืดเครื่องมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทํางานทํามากได้น้อยขาดผู้ระทัาขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรูก้จริงมั่นยำเพื่อค้นหาประสาทต่างๆตัวที่ขัดขวางและทําพิธีขอขมากรรมขออุศิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนําตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์ชะลอมที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็ รู้ก่อนแก้ไขก่อนถูกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำไปกับอาจารย์กิษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line แอดโอเพนด้เลิกม,มงคลประจำเดือนนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะเลิกม,มงคลไม่ใช่ว่าเป็นเลิกออกรถ เลิกสู่ขอเลิกยกเสาเอกเสาโทเลิกสมัครงานต่างๆเตรียมไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์ w วออาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม .net นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมคลิปของอาจารย์กดไลค์กดแชร์เป็นกําลังใจให้ด้วยแล้วไปกดปุ่มกระดิ่งนะครับติดตามเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ได้ทันทีใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับไปกดที่ลิงก์ลุ่มเพืแชทแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้อาจารย์มีไลฟ์สดนะครับทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับเข้ามาสนทนาการมาพูดคุยกันเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติต่างๆสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆแล้วอาจารย์ก็จะนําสวดมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่เลยเป็นพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอน แล้วก็นำขอขมาก,กรรมของผสิกรรมเจ้ากรรมในเวรนําอธิษฐานจิตเบิกบุญให้มาช่วยเราด้วยใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ